มีแต่ผู้หนาใหญ่ๆ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีเจ้าจะซุนเด้อ เมื่อนี้ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบอนพี่น้องแล้วการแล้วงานแล้ว ขอขอบอกขอบใจจอยจอย มานี่ก่อนเฮ้ย ขอขอบอกขอบใจเด้อทางเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพใหญ่ใจดีกะ ป้าเมาบ่ทันมีโอกาสได้เว้าคักแน่หากเว้าแจมๆไปในคลิปแล้วล่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยมณีทั้ง USA ให้เงินป้าเมามาทำบุญเนี่ยนะ700 เหรียญเนาะเพิ่นให้มาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆให้บุญรักษา แล้วก็เอื้อยผัดทั้งอิตาลีให้มานำสาวแพงจำนวน 1,800 บาทเนาะขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อสาธุ แล้วก็มี ทั้ง อันนี้เว้าสายไกลเนาะสายภูมิไกล แต่ทั้งเอื้อยทั้งฝั่งไทยอีก กะ300 บาทสาธ
สบายดีพี่น้องคุณหน้าตา
ุ
ขยับมาอีกนะจอย
มาให้ยับมาให้ ลุงที่เจ้า
ได้แล้วเธออีได้หมดแล้วนะ
ได้บ่มาเข้ามาให้เฮ้ย เข้ามาหมอโอ้ยบ่เห็นโตบ่ได้เลยนี่เข้ามาเข้ามา ยับเข้ามา แล้วก็มี ทั้ง
สบายดีพี่น้อง
โดยมีทั้งจานขีด100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญเนาะ แล้วละละพี่น้องแต่ก็หาก็มาเว้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วล่ะ แล้วก็มีลุงท้าเพิ่นประกอบส่วนด้วย2,000 บาทสาธุ แล้วก็มีปลาดำ 1,000 บาทสาธุครอบครัวเนาะได้น้ำเท้าสลามน่ะล่ะ <laughs> ขอให้บุญคำนำสู้เด้อสลามเด้ออยู่เย็นเป็นสุขหาเงินโศกมาน แล้วก็เบิดสุขูเบิดสุคนเอื้อย ทั้งเอื้อยผู้บ่ประสงค์ออกนามเนาะบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งใดก็แล้วแต่เนาะต่างประเทศทั้งเอื้อยละไม้เอื้อยอำพรบ่เอื้อยแฟมเอื้อยผาดเอื้อยจอยเอื้อย หลายๆเอื้อยเนาะเอื้อยหักแล้วก็เอื้อยอันเกี้ยวอายมีหลายคู่หลายคนได้พี่น้องเอื้อยเพชรเนาะทางฝั่งไทยบ่ประสงค์ออกนามก็หลายได้ ผู้ใหญ่เนาะก็ย่อมือโมทนาสาธุนำกันเนาะเพิ่นบ่ได้มีโอกาสมาร่วมก็ย่อมือนำกันเด้อเนาะทั้ง FC ผู้เขาเบิ่งเขาชม
อาบุญเนาะ
ขอขอบใจทั้งอันผู้เริ่มต้นได้บ่นี่ไผ ลุงที่เริ่มต้นเฮ็ดทาสเฮ็ดหยังให้ บ่เมาก็จักสิให้ค่าน้ำใจเท่าใดเงินก็บ่หลายปานใดดอก เบิดโต
สบายพี่น้องเอ้ย
เงินก็บ่หลายขอให้เจ้าไป100,000ละเนาะ บ่หลายแต่ว่าสิแบ่งพอได้ใช้ได้ซอยพี่น้องแบ่งกัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะเฮาจัดงานไปก็เบิดอยู่ 30,000 กว่าบาทเนาะอันนี้ที่เว้าให้ฟังกะมันเรื่องเป็นธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาที่เฮาใช้จ่ายไป 30,000 กว่าบาทกะเป็นบุญของเฮาเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ แล้วก็ส่วนที่เอ้ยน้องบ้านเฮาเอามาโมทนาเนี่ยป้าเมาได้โมเข้าวัดเนาะสร้างศาลาโรงธรรมวัดบ้านนาโมงนี่500,000และสร้างอยู่วัดห้วยม่วงเนาะบ้านห้วยม่วง1 ล้านเนาะป้าเมาได้โมทนาเข้าวัดเบิดเนาะเงินพี่ๆน้องๆมาโมสาธุ ให้บุญหักษาเบิดสุขุสุขคนเด้อทั้ง FC ผู้เบิ่งแล้วก็พี่น้องเฮาผู้มาซอยงาน เอาเพิ่มให้บ่ซี่น้ำมุกน้ำใจซื่อๆได้พี่น้องบ่แม่นค่าจ้างได้ คันค่าจ้างน่ะหลายบ่มีเงินจ้าง
จ้างกับแพงกว่านั้น
<laughs> ให้ 200,000 พอได้ใช้รวมทั้งอันเก่าเอาสาวจอยน้ำใจนี่นะแล่นไปเปิดน้ำให้น่ะนะ
ขอบคุณหลายเด้อ
<laughs> ยิ้มเป้ยยับเข้ามาเนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณหลายขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อป้าเมาก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> อายุมั่นขวัญยืน
ไว้ซื้ออมยิ้มดูด <laughs>
<laughs>
คำว่าเติมเงิน
วัดเติมเงินเธอว่านางว่าโอ้ยเฮ้ยคือบ่อยากเห็นตั้งโทรศัพท์ใกล้โพดเนาะ
แม่น
วันนี้ หูครัวกันละลายเบ้อ
เมื่อนี่สิไปงานดองอีกกับสาวจ่อยจักสิรอดหรือบ่สาวแพงน่ะบ่รอดนอนแล้ว
นานแล้ว
มีแต่งานพี่น้องช่วงนี้งานเขามาแหละสี่งานแหละโอ้ยว่ะใส่เงินกะ
นั่นก็ดอ
บริหารเงินดีๆเด้อคันสั้นแย่ได้นี่อ่ะ คันสั้นแย่ได้นี่สิยังสิไปซอยงานดองอีกเนาะงานดองงานโอ้ยหลายยังว่าเดือน4ออกมา
บัตรเชิญเด้ บัตรเชิญ
บุญกะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพี่น้องราบรื่นไผสิไข่ไผสิหยังก็อย่าพาเอาไข่ได้ว่าเศร้าบุญจัง <laughs> แล้วบุญจังไข่ป้ามาว่าอย่าเผาไข่เผาหนาวได้ลูกบอกน้องบูม พอจบงานกองกันเบิดเฮือน <laughs> ตอนนี้ มานั่งว่าจ้าที่จอยนี่อยู่เฮือนสาวแพงได้ ฮุบกันไปหาหมอเบิดโหลดตา เอาไปเต็มโหลดไปเลยเบิดเฮือน แต่ก็เลยมาเฝ้าบ้านให้สาวแพง กับสาวจอยลุงที่เนี่ยเฝ้าบ้านเป็นหมู่กัน
หายไปก่อนหมู่ปลาแตกที่แต่มันต้านมากอะขายมาเลย แต่มากก็เคยเท่าเลย
<laughs> ขอบใจเด้อเฮ้ยเด้อ สอยการสอยงานค่ะเพิ่นบ่สบายเลยให้ลดผ่อนลงในการเฮ็ดเวียก ขอบใจทั้งลุงที่นำเด้อ
โดย
เอิ้นใส่บริการ
เดี๋ยวไปเอาหมวกที่สมกับพี่น้อง
ได้ทุกครั้งว่าซั่น โตสิไปไสเฮ้ย
ครับแต่เอาหมวกก่อน
<laughs> ต้องห่วง
ป้าเมาก็สิอัน พี่น้องก็แยกย้ายกันเมื่อเนาะแยกย้ายกันเมื่อ ก็ติดตามได้มาเลยพี่น้องติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อจะให้เบิ่งภาพย้อนหลังจะให้เบิ่งภาพย้อนหลังแล้วก็ขออวยไส้ให้พร FC ทุกท่านทุกคนให้บุญหักษาบ่สุขุสุขคนอยู่เย็นเป็นสุขพร้อมทั้งท่านยิ่งท่านชายผู้เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพนำกันเนาะเบิดสุขุเบิดสุขคนเด้อบุญหักษาพี่น้องสบายด
สบายดี
สบายีดี สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ตอนนี้ก็ลงมาวัดนี่กะ จุดประสงค์ ก็สิมาถวายเงิน ส่วนที่พี่น้องเอามาโม มาทานมาร่วมทำบุญ สิถวายให้วัดบ้านให้หมวกเนาะ เพิ่นสร้างสิม จุดประสงค์อยากสร้างหน้าทางขึ้นสิม โดย ที่อัน หลวงพ่อว่าไหวหนนา
โดย
นาคบ่แล้วละบ่
เขากำลังเฮ็ดอยู่นี่นะ
โดยสมทบหนละ ประกอบส่วนเด้อ
น้ำหนักเนาะ
โดยปัจจัย1 ล้านกีบ
แต่จำได้ก็เอาก็บ่ได้
โดย
ช่วยกัน
โดย
หน่อยก็เอา
โดย
ไปช่วยเฮ็ดน้ำหนัก
โดย
กำลังเขาเฮ็ดนาคก็ดีกำลังนี่
โดย
เฮ็ดคู่มัน
แล้วเนาะ
อืม
โดย ไป
ยอดโซฟาเฮามันบอน
เป็นหยัง
เนาะมันเตี้ยเนาะ
เอาบ่ทันได้ใส่
อ้าวเสาได้อันน่ะเสา เสา
เพราะมันคือกุดดุดแต่มันต้องเขามันสูงตรงยงนี่มันสีงาม
เอาต่อมัน
ต่อได้อันนั้นน่ะเออ
ต่อมันคือแหลมๆว่ะคิด
เอาแหลมแล้วบ่สิซุบลง
เออ
สภาพแท้มันก็ตัวสูง
เออสูงโอ้มันต้องสูง
ดอกมันอยู่ซิม
นะมันจะงาม
ก็เราว่าสำนี่บ่
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้เจ้าได้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนบ่ให้จนเงินใส่ นอนรับให้พวกเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้พวกเจ้าได้เงินแสนแบนมือมากก็ให้ได้เงินล้านคันว่าออกแต่บ้าน ให้ลมแต่คุมเงินคุมคำให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
สา
สาธุ และผู้ข้าก็สิได้จดเขาภาพนับเขาบัญชี
โดย
โดย
โด
อันนี้เคนให้เพิ่น
ย โดย โดย ได้ละของเฮาถวายเบิดละเด้
เออนะ
กล่าวคำถวายอยู่เฮือนแล้ว โดย โดย แม่นนั่นแหละ โดย
คนละขั้นตอนเนาะ
โดย
แม่นแหละถือ
โดยถูกแล้วล่ะ
ร่วมกรรม
โดย อัน
พระใครก็ได้ของพระทับ
เขาศาลานี่ เขาศาลานี่
เจือดไปเลยครับเอาไป
เขาศาลานี่500,000เนาะ โมทนาทานเขาศาลานี่500,000แล้วก็พร้อมทั้งแม่สาวจอย120 บาท เหมาะให้พอเลิศแล้วเนาะเป็นให้ขอให้เป็นบุญ ให้ฮอดให้ถึงเนาะพ่อสีธาตุพ่อไหลแม่ทุ่มศรีสวัสดิ์หรือว่าญาติทั้งหลาย ปู่ย่าตายาย เพื่อนมิตรสหาย สามีภรรยาบุตรีบุตรตา เจ้ากรรมนายเวรเนาะ ญาติทั้งหลายให้ ได้บุญและขอให้เจริญ ขอให้เจริญเบิดสุขุสุคน
ดูก็น้อยก็พ่วมหาประธานเดี๋ยวนี้ฮะก็ได้
เวียกของเฮาเนาะเวียกของเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นเกี่ยวกับบุญเนาะ ให้น้ำใจศิลวัต มัวแต่เคนอันมัวแต่เคนถวายให้สร้างศาลาให้เป็นบุญ วัดบัดน้ำโมงมีแม่เสาจอยร่วมด้วย120 บาท แล้วก็มี ทางครอบครัวป้าเมา500,000เนาะศาลาวัดบัดน้ำโมง รวมกันเบิดเด้อแล้วก็มีทั้งวัดบ้านไหม่วงเนาะมีจำนวนอยู่1 ล้านกีบ สมทบทุนสร้างทางขึ้นซิม เฮ็ดนาคเพิ่นว่าเพิ่นเคยแผ่พายายกวงสองเทื่อแล้วหากะสิ ตอบสนองเพิ่นเนาะ พอดีได้โอกาสและเงินสมทบเข้ามาญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคนนี่แหละเนาะ ร่วมกัน แล้วก็มีให้ค่าน้ำใจ <laughs> มัวแต่อันนั้นน้ำใจอันน้ำใจศิลวัตรคนละ30,000 กีบเป็นแต่อยากขัวยังว่า อ้าวเพิ่นบ่อยากเอาปานใดเอาโลดว่าพอได้ซื้อกาแฟกิน
เงินจำนวนนี้ก็เป็นอันของครอบครัวซุมเฮานี่แล้วซุมเฮาทานต่อ
แม่น แม่นเป็นครอบครัวซุมเฮานั่นละแม่น
ซุมเฮาทานต่อ
เฮาก็ได้ถวายต่ออีกเนาะ
แม่น
โดยลุงท้าสิเมื่อล่ะพี่น้อง โชคดีอยู่ดีมีแห้งเด้อ ที่เดินทางล่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้ออ้าย ป้าได้เข่าพุละห่อละห่อ <laughs> ได้เข่าพุละห่อละห่อบ่
ขอบใจหลายๆเอาข้าวเจ้าให้
บาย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 ไข่มุก ไข่มุกเอ้ยบายบายสิเมื่อล่ะ บายบายลูกบายบาย
เมื่อก็เด้อสิ
ป้าดีดี ดีดี ป้า นะ ป้า ทิมแล้ว เลิกงานแล้วเพราะว่าเลิกงานแล้วพอเล่นน้ำ <laughs> ก็แม่นเลย ก็แม่นเลยนะพาดีเด้อ โอ้ยพูดมาเต้นมึงดูลูกเต้นมึงดูไผสิเก่งกัน เต้นมึงดูป้าเบิ่งเนี่ยหาเต้น หาเต้นลูกอยากห้อง เอาเต้นให้ป้าเบิ่งดูลูกเอาเต้นให้ป้าเบิ่งดู เอาดูเอาดู เต้นเก่งเต้นเก่ง ดีๆฮะนะ <laughs> ตาดีๆฮะนะ <laughs> หนาเฉยๆเพิ่นสวยได้เพิ่นนะ พอแดงกี่ไล่เพิ่นน่ะสวย จอยฮะนะ จอยนะเงา สาวจอยนั่นเงา นางเงาก็สู้อยู่สาวจอย เต้น อย่าออกมาลูกอย่าออกมามันเปื้อน อย่าออกมามันเปื้อน
ดีดี ไอ้ตุ้ย บายบายป้าก่อน
ไปรู้แล้ว
<laughs> ตาหิบ <laughs> กว่าหนูหิน หนูหิน
ตาตาตา
หนูหิน เออพ่อบอกให้หนูหินเออหนูหินเวอร์ชันลูก
เอาบ่นี่นะ
เอาหั่นแหละ
ดีดี
แม่จ่ายเงินว่ะ บายบายป้าก่อน ไปเด้อของเล่น
ไปแล้ว ดีดีจะเมื่อแล้ว แยกย้ายกันเมื่อแล้ว bye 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 โชคดีเด้อ โชคดีเด้อดีดี <laughs> ตานะ
การ์ตูน
ตาคือน้อย
การ์ตูนเขาแต้มเอา
สาวตาน้อย
บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายแล้ว
ไปไป
เอ้ยสาวตาน้อย
โอ้ยแนม แนมคือเพิ่นแบบว่าบ่อยากเมื่อนะเมื่อแนมมาอีก
เพิ่นบ่อยากเมื่อ
ว่าบ่อยากเมื่อบ่ดิคือเทียบจะแนมมาแท้ โอ้ยเจ้าว่ามันแนมอ้ายมัน
เออแนมน้ำกับ กะไอ้กับบ่เมื่อบ่นางน้อยถาม ยังบ่เมื่อ บ๊ายบาย โอ้ยสิบ่ปิวบ่น้ออะนะ
ลงกันนะที่ไหน
เมื่อแล้ว ลุงท้าก็เมื่อบ่าวแดงก็เมื่อ ชีวิไลก็เมื่อแล้วเนาะกับลุงท้า